สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานนะครับ POS POS นะครับ จะมาสอนวิธีการติดตั้งนะครับ เจ้าตัวแอป POSPOS นะครับหรือ POSPOS ก็ได้นะครับ บนเครื่อง Mac นะ Apple Silicon M1 นะครับ ซึ่งในกรณีเนี่ยครับ ก็วิธีการติดตั้งยังไง อย่างแรกก่อนต้องย้ำว่า เครื่อง Mac ของเราเนี่ยจะต้องเป็นเครื่อง Mac นะครับที่เป็นชิปตระกูล M1 ขึ้นไปนะครับ จะเป็น M1X M2 ก็ได้นะครับ หรือเรียกว่า Apple Silicon นะครับอย่างที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าเครื่อง MacBook Air วิธีการเช็คว่าเราเป็นชิป Silicon หรือเปล่านะครับ ง่ายๆเลยก็คือเราก็เปิด App Store ขึ้นมาครับ จากนั้นเนี่ยพอเราเปิดมาเสร็จปุ๊บไอช่องค้นหาก็ให้พิมพ์ชื่อแอปเราว่า POS POS Enter นะครับหลังนั้นเนี่ยนะครับถ้าบางทีเราไม่เจอเจ้าตัวแอปที่ชื่อ POSPOS นะครับ ก็ให้ทำการนะครับ มาที่ตรง บริเวณตรงนี้จะสังเกตเห็นว่ามันจะมี2 choice ก็คือแบบที่เป็น Mac App นะครับกับ iPhone App ให้เลือก iPhone App นะครับแล้วก็กดเข้าไปกดติดตั้ง อันนี้ผมติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วเราจะเปิดโดยตรงจากตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือเราอ่ะจะไปที่ Finder นะครับแล้วก็ไปที่ Application เวลาติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยแอปเราอยู่ที่นี่นะครับ ก็ดับเบิลคลิกเพื่อเปิดมันขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะเปิดขึ้นมาแล้วรวดเร็วนะครับ คือบน M1 จะทำงานเร็วมาก จุดสังเกตคือถ้าเรารันอยู่บน M1 เนี่ยนะครับจะเป็นเครื่องหมาย M1 นี่สำหรับคนที่เป็นชิป Intel นะครับ ก็คือเป็น MacBook ตระกูล Intel เนี่ยจะไม่สามารถใช้อย่างนี้ได้นะครับ ต้องเป็น M1 ขึ้นไปนะครับ ได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็น iMac MacBook Air MacBook Pro ได้หมดเลยนะครับ เราสามารถทำการปรับเปลี่ยนนะครับ การแสดงผล คือการแสดงผลโดย default เนี่ยมันจะเป็นไซส์แบบ iPad แต่เราสามารถที่จะทำการเหมือนกับย่อให้เป็นแบบแนวตั้งก็ได้ คือแอปของทาง POSPOS เนี่ยรองรับการแสดงผลทั้งแนวตั้งและก็แนวนอน วิธีการก็คือเพียงแค่ยืด ถ้ายืดอย่างนี้ก็จะเป็นแนวนอนนะครับ เป็น landscape ถ้าหดเนี่ยเป็นแนวตั้งนะครับ การทำงานรวดเร็วครับ แล้วก็เนื่องจากว่าเราดีไซน์ให้มันสามารถใช้ประสิทธิภาพนะครับของ เครื่องพิมพ์ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ อย่างแรกก็คือสามารถใช้ได้เหมือน iPhone เลย สามารถเชื่อมต่อเครื่องพิมพ์ที่เป็นเครื่องพิมพ์ใบเสร็จขนาดเล็ก แล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับเครื่องพิมพ์ใบเสร็จขนาดใหญ่ได้ด้วย ซึ่งในปัจจุบันเนี่ย iPhone แล้วก็ iPad เนี่ยผมก็ได้ทำการพัฒนานะครับให้รองรับการเชื่อมต่อเครื่องพิมพ์ได้ทั้งใบเสร็จขนาดเล็กและขนาดใหญ่นะครับ ก็คือ A4 ประเด็นคือเราต้องเช็คนิดนึงนะครับว่าแอปของเราเนี่ยเป็นเวอร์ชัน10.44 ขึ้นไปหรือเปล่า อันนี้ผมจะสาธิตดูนะครับในกรณีที่เราพิมพ์ไปยังเครื่องพิมพ์ใบเสร็จขนาดใหญ่นะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ก็คือเราก็สามารถเลือกเครื่องพิมพ์ขนาดใหญ่คือเครื่องพิมพ์แบบนี้นะครับที่พิมพ์ออกมาเป็นกระดาษ A4 นะครับ ส่วนขนาดย่อก็ได้เหมือนกันครับ การตั้งค่านะครับ ก็สามารถทำได้เหมือนเดิมนะครับ โดยการมาที่นะครับ ตรงนี้นะครับตั้งค่าถ้าเกิดเป็นเครื่องพิมพ์ขนาดเล็กนะครับ ก็คือเครื่องพิมพ์ความร้อนเนี่ยพวกเนี้ยนะครับบลูทูธก็ได้อะไรก็ได้นะครับ ได้หมดแต่ว่าในกรณีเครื่อง Mac เนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำบลูทูธยกเว้นจะเป็นบลูทูธตระกูลที่มันอาจจะแพงๆหน่อย เพราะว่าถ้าเกิดเป็นบลูทูธธรรมดาเนี่ยมันจะช้านะครับแต่พูดง่ายๆคืออะไรที่เคยเชื่อมต่อได้บน iPhone iPad บน MacBook Pro นะครับไม่บน MacBook Apple Silicon ได้หมดเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็สามารถเข้าได้ทุกหน้าเลย เอาล่ะ ถ้าเกิดคิดว่ามีคำถามยังไงนะครับ ก็ฝากเขาเรียกว่า คำถามมาทางช่องทางทาง LINE แอดนะครับ @POS POS ได้เลยนะครับ เจ้าที่ยินดีให้ความ แนะนำนะครับ ให้ความช่วยเหลือนะครับ สุดท้ายนะครับก็ ยังไงเนี่ย ถ้าเราไม่แน่ใจว่าเราเป็นเครื่อง Mac หรือเปล่านะครับ ที่เป็น M1 หรือเปล่า ก็ย้ำอีกทีว่าจุดสังเกตคือตรงนี้ ถ้ามันขึ้นคำว่า M1 แปลว่าเครื่องเราเป็น M1 นะครับ หรือถ้าเกิดเราลงไม่เจอให้มาที่เครื่องหมาย Apple about this Mac แล้วก็สังเกตว่าเครื่องเราเนี่ยเป็น Apple ที่มีคำว่าเจ้าตัว M1 หรือเปล่านะครับ หรือ M ขึ้นไปนะครับ โอเค ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ